BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งศูนย์สี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก
สวัสดีคุณผู้ฟังและก็สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ฟังและก็คุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับมาแล้วกับช่วงเวลาของดีเจหนึ่งที่จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนานาสาระเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างของคำจำกัดความที่สั้นๆว่าบ้านนะครับในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio พอเราพูดถึงเรื่องของคำว่าบ้านเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ที่ ที่บ้านหลังเดียวนะครับหมายถึงไม่ไม่ได้อยู่ที่สิ่งปลูกสร้างที่มันเกิดขึ้นอยู่บนที่ดินมันจะมีองค์ประกอบต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันเป็น จุดรวมกันของคำสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคำว่าบ้าน เหมือนพอเราพูดถึงคำว่าบ้านเนี่ยโฟกัสต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับตั้งแต่องค์ประกอบของคำว่าบ้านครับไม่ว่าจะเป็นรากฐานไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบ้านหรือแม้แต่กระทั่งอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันอยู่ในบ้าน แม้แต่คนนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย รวมแล้วเนี่ยเราก็เรียกทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แหละบ้าน บ้านและ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนฝันที่สุดในชีวิตว่า หนึ่งครั้งในชีวิตอ่ะอยากจะมีอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยากจะมีบ้านหลังที่คอยให้ความสุขความอบอุ่นต่างๆกับตัวเรากับตัวเราเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายบ้านหนึ่งหลังเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้บ้านหลังนั้นสมบูรณ์แบบไปไปด้วยในตัวในเวลาเดียวกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอเคเรามีบ้านแล้วล่ะแต่ว่าองค์ประกอบต่างๆที่เรายังมีอยู่ในบ้านเนี่ยมันมันขาดหายไปนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านผมว่าคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของความสุขของคนที่อยู่อะครับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่มันลงตัวแล้วก็มันมันโอเคที่สุดแล้วสำหรับทุกคนเนี่ยมันก็คือ คำว่าบ้านจริงๆอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการบ้านดีหาดใหญ่เราจะพาคุณไป หาคำจำกัดความของคำว่าบ้านแบบลงตัวที่สุดในงานดีๆงานหนึ่งที่มีชื่อว่างานบ้านและคอนโด และอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จัดขึ้นที่หาดใหญ่เป็นครั้งที่สิบเอ็ดต่อเนื่องมาแล้วครับต้องบอกว่า งานนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่นำมาเสนอให้คุณผู้ฟังเอากันแบบเอาแบบออกตัวแบบตรงๆเลยนะครับก็คือเราต้องบอกว่าหนึ่งในโครงการคุณภาพมากๆเลยที่ไปออกบูธของงานนี้ก็คือโครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์กาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้ามและกาญจนทรัพย์นาหม่อมถือว่าเป็นโครงการหลักเลยครับที่ให้การสนับสนุนรายการบ้านดีหาดใหญ่โดยเสมอมาเลยครับตั้งแต่รายการบ้านดีหาดใหญ่เกิดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับรายการก็ยังคงให้การสนับสนุนมาอย่างเต็มที่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงานในอย่างใดครับแต่ต้องบอกว่าหลักๆแล้วรายการของเราวันนี้ที่มีโอกาสได้พาคุณไปดูงานและก็พาไปติดตามงานนี้กันเนี่ยเนื่องจากว่าต้องขอบคุณที่สุดเลยคงจะหนีไม่พ้นกับโครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้ามและโครงการกาญจนทรัพย์แกรนนามการจนทรัพย์นาหม่อมและกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรนั่นเองนะครับให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยดีเสมอมานี่ไม่มีโครงการนี้รายการก็อยู่ไม่ได้นะครับส่วนด้วยตัวของงานเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาสนับสนุนรายการเป็นหลักนะครับแล้วก็โครงการอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าวันนี้เรา เต็มที่เลยให้กับทุกโครงการที่ไปร่วมงานนี้กันนะครับโดย เริ่มต้นรายการเนี่ยเราบอกคุณผู้ฟังแล้วนะครับว่าเนี่ยเออรายการเราเนี่ยเราจะมี คือต้องบอกว่าจะมี จะมีในส่วนของการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆในงานเนี่ยมาให้คุณได้ติดตามฟังแล้วก็ได้คุณได้รู้จักกันนะครับว่าคุณไปงานเนี้ยคุณได้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ อยากให้คุณผู้ฟัง ติดตามรายการกันให้จนจบรายการกันแล้วกันนะครับ บ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ครับขอบคุณ กับโครงการกาญจนทรัพย์ด้วยครับไปติดตาม งานนี้กันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยงานนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในช่วงแค่ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือบ้านและคอนโด บ้านบ้านและคอนโดครับงานบ้านและคอนโดครั้งที่สิบเอ็ดที่จัดขึ้นที่ หาดใหญ่นั่นเองนะครับไปดูว่าเอ๊ะมีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้างครับ ปีนี้เนี่ยคอนเซปต์งานที่เขานำมาใช้อะครับคุณผู้ฟังครับนั่นก็คืองานเขาใช้คอนเซปต์ที่มีชื่อว่า งานบ้านและคอนโดและวัสดุตกแต่งนะครับ Life at Home ที่สุดของข้อเสนอสุดพิเศษนะครับซึ่งในงานเนี่ยก็จะมี แบรนด์ดังต่างๆเข้ามาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ ในงานนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์วัสดุก่อสร้างต่างๆเข้ามา ร่วมงานกันแบบคับคั่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังคงประกอบไปด้วย บ้านจากทำเลต่างๆนะครับที่จะเข้ามา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเลแรกเลยที่น่าสนใจมากเลยก็คือทำเลโซนของสงขลาท่าข้ามและก็น้ำน้อยครับทำเลนี้เนี่ยก็จะเป็นทำเลที่ที่เรามีโอกาสได้พูดถึงบ่อยครั้งนะครับหนึ่งในทำเลนั้นก็คือโครงการการชนะทรัพย์นั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงจะแนะนำทุกทำเลและก็หลายๆที่ให้คุณได้รู้จักเพราะว่าก็เขาไปร่วมงานกันเยอะเนาะวันนี้เราก็ถือว่าเป็นเป็นวันดีแล้วก็โอกาสดีที่น่าจะได้มีโอกาสพูดถึงในส่วนของบ้านและก็ทำเลต่างๆที่เป็นที่น่าสนใจกันนะครับในส่วนของงานนี้โดยเฉพาะนะ มีหลายโครงการเลยมีทำเลจากสงขลาท่าข้ามน้ำน้อยนะครับการจนะทรัพย์แกรนด์ไพรซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านแฝดอยู่ในซอยสิบสามตรงข้ามมราชภัฏนะครับซึ่งงานนี้คุณจะได้สัมผัส บรรยากาศจริงๆของของบ้านนะครับแล้วก็รูปแบบของบ้านอย่างอย่างลงตัวอย่างเต็มตัวด้วยนะครับการจนะทรัพย์แกรนด์ไพรซ์หรือว่าจะเป็น โครงการอื่นๆที่ไปร่วมงานด้วยมีหลายโครงการนะอย่างเช่นพราววิลเลจมีโครงการบ้านรัตนทรัพย์เดอะวิลเลจโครงการ รุ่งทิวา Property นะครับไปร่วมงานนี้ครับอันนี้ผม คร่าวๆว่าโครงการไหนบ้างที่ไปร่วมงานถ้าว่าเป็นส่วนของทาง ท่าข้ามแล้วก็น้ำน้อยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีโครงการอื่นนะครับที่ไปร่วมงานนี้ไปร่วมงานนี้เหมือนกันนะครับ ที่โครงการที่แยกสนามบินเนี่ยก็ไปเยอะนะครับโครงการจากสนามบินเนี่ยก็ก็ไปเยอะเหมือนกันใครกำลังมองหาทำเลโครงการใกล้สนามบินเนี่ยอย่างเช่นที่โครงการ The Mill นะครับ The Ideal Condo นะครับโครงการ ปุณกัน Property นะครับแล้วก็โครงการ อี ซี โอ จามจุรีไรส์เสรีปาร์ควิว หลายโครงการเหมือนกันนะที่ไปร่วมงานตอนนี้จะเป็นโซนของสนามบินนะครับที่ไปร่วมงานด้วยเหมือนกันนะครับจาก ฝั่งนี้แล้วก็ไปข้ามไปฝั่งสนามบินเนี่ยก็มีไปเยอะเหมือนกัน โซนจากสนามบินแล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนใกล้ๆสนามบินเนี่ยก็จะเป็น โครงการที่เกิดขึ้นในแถวๆโซนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโซนควนลังครับ โซนควนลังเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่มีบ้านโครงการเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของ ควนลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่กว้างมากๆเลยนะครับที่ ให้โอกาสได้มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอย่างเช่นของ The Mill Property เนี่ยก็อยู่ในโซนสนามบินโซนควนลัง โครงการสุภาลัยนะครับโครงการสุภาลัยหาดใหญ่เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อโครงการนี้มาสักพักแล้วครับสุภาลัยเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าที่อยู่กับ Smart Radio มาทางโซนภาคอีสานนะครับหลักๆแล้วเนี่ยแต่หาดใหญ่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นหาดใหญ่นครินทร์นะครับมีคอนโด มีทาวน์โฮมมีบ้านแฝดมีบ้านเดี่ยวมีอาคารพาณิชย์ในเมืองหาดใหญ่ อย่างเช่นโซนเมืองหาดใหญ่โซนบ้านพรุโซนควนลังอะครับ สุภาลัยนี่ก็จะมาครับแล้วก็ราคาเขาเริ่มต้นกันตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านถึง เก้าจุดแปด ล้านบาทเลยนะครับโอ้โหสุภาลัยนี่ก็มีมาในงานเหมือนกันนะถือว่าเป็น เป็นโครงการใหญ่นะครับที่ที่เข้ามาร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า โซนของโครงการหาดใหญ่เองเนี่ยก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะครับสุภาลัยนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันอ่ะอันนี้ใครชอบโซนไหนโครงการไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแวะไปชมได้ครับ นอกจากสุภาลัยเองเนี่ยก็ยังเป็น ทาง แถวแถวบ้านพลุโป๊ะหมอเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นสุชาดา Property นะครับสุชาดา Property นี่ก็มีหลายที่เหมือนกันนะเขาก็มีหลายๆโซนนะครับออยู่ใกล้แยกคลองหวะก็มีเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็น โครงการบ้านสวนวังนนท์บ้านพลุนะครับ Green Place เนี่ยก็จะไปเข้าร่วมเหมือนกันนะครับมีบูธให้เลือกนะครับประมาณยี่สิบกว่าบูธ มี Sincere House พะตงนะครับอยู่บูธประมาณที่ยี่สิบเอ็ดนะครับบูธที่ยี่สิบสี่เนี่ยมี Oxygen Real Estate นะครับในนี้ก็จะเป็นโครงการในโซนต่างๆที่ผมบอกไปว่าเขาจะไปร่วมงานกันเพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นเป็นงานใหญ่มากนะครับ เอ่อปิดท้ายกันที่โครงการโซนเซ็นทรัลคลองหวะครับเซ็นทรัลคลองหวะเนี่ยก็ครั้งหนึ่งเราเคยมีผู้สนับสนุนรายการที่เป็นจากแถวๆโครงการเซ็นทรัลคลองหวะนะครับที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกันดีเลยนั่นก็คือโครงการคอนโดย่านคลองหวะนะครับถือว่าเป็นคอนโดหนึ่งที่มีโอกาสได้มา เอ่อ บอกคุณผู้ฟังว่าเป็นคอนโดใจกลางเมืองหาดใหญ่เหมือนกันนะครับก็ถือว่างานนี้ใครไปนี่ก็ได้อยู่ดีโอทาวเนี่ยได้อยู่ครับเซ็นทรัลคลองหวะแถวโซนนี้เนี่ยการชนะบ้านการชนะทรัพย์ นามอมเนี่ยก็ได้อยู่นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นโครงการใหญ่เลยตรงนั้นเนี่ยติดอยู่ส่วนส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นคอนโดนะครับเหมือนกับตอนนี้เนี่ยผมเห็นเป็น วิดีโอเปิดงานอยู่ตอนแรกจะเป็นวิดีโอเปิดงานอยู่นะครับแต่ว่า <laughs> กล้องในวิดีโอเปิดงานของเขาตีลังกาอยู่ครับ พอผมตีลังกาแล้วจะให้คุณผู้ฟังดูมันก็ไม่ได้อีก <laughs> กะว่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเปิดงานเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเอ่อกล้องมันแบบตีลังกาอยู่มันก็แบบดูก็ไม่รู้เรื่องครับเออมันมันน่าจะดีกว่านี้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโครงการคร่าวๆที่เกิดขึ้นในส่วนของงานนะครับวันนี้เราก็พาไปเยี่ยมชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนเดี๋ยว ผมคิดว่าสักสักวันสองวันเนี่ยก็คงจะมีภาพจากบรรยากาศงานมาให้คุณผู้ฟังได้ชมกันนะครับยังไงก็ติดตามดูได้นะครับเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตคร่าวๆว่าวันนี้เผื่อว่าใครอยากจะไปในงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการใหญ่เลยแต่ที่สำคัญเลยห้ามพลาดครับอย่าลืมแวะไปที่บูธของโครงการบ้านกาญจนทรัพย์แกลนด้วยนะครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งศูนย์สี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก
ขอบคุณมากเลยครับกับในส่วนของงานดีๆที่มาจัดในหาดใหญ่เนาะผมก็เชื่อว่างานนี้เนี่ยอาจจะส่งเสริมเรื่องราวของ เอ่ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่า บ้านในหาดใหญ่เนี่ยให้มันมีโอกาสได้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงนำไปถึงเรื่องของการมองภาพลักษณ์การลงทุนในอนาคตให้กับ คนหาดใหญ่ได้ได้อีกเยอะเลยนะครับ บ้านและคอนโดหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นชุดแสดงพิธีเปิดอยู่ แต่ว่าอยากจะเอามาให้ดูอะแต่กล้องอะตีลังกาอยู่ <laughs> นึกภาพออกไหมครับ ถ้าคุณผู้ฟังดูก็จะแบบเวียนหัวมาก ผมยังดูยังเวียนหัวเลยตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็ฝากด้วยก็แล้วกันเนาะกับงานบ้านและคอนโดครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนอกเหนือจากโครงการที่ไปเข้าร่วมแล้วเนี่ย ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับงานตกแต่งบ้านต่างๆเนี่ยเขาก็ไปเข้าร่วมในงานนี้ด้วย เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเนี่ยพาคุณผู้ฟังไปรู้จักว่ามีบริษัทใดบ้างที่
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio หนึ่งร้อยสี่ สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง ห้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก บ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ฉลองเปิดเฟสใหม่ โซนหน้า บ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์น รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จองเพียง ห้าพัน บาท ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีเฟอร์มูลค่าสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ทำเลศักยภาพ เดินทางสะดวก อีกหนึ่งโครงการจากบ้านกาญจนทรัพย์ โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์พิเศษ ราคา presale เริ่มต้นเพียง สี่จุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กาญจนทรัพย์หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก แปด หก
ขอบคุณกับช่วงเวลาของรายการนะครับ วันนี้เราคุยกันแบบสบายๆ พาไปส่องบรรยากาศงานบ้านและคอนโดหาดใหญ่ที่เริ่มต้นขึ้นนะครับ อาจจะเป็นงานที่จัดขึ้นไม่ได้ใหญ่เหมือนกับทุกๆปีนะครับ ถ้าดูจากในภาพบรรยากาศงานเนี่ย แต่ก็ถือว่างานครั้งนี้เองเนี่ยก็จะเน้นไปไปเรื่องของ เอ่อการที่จะ ให้การสนับสนุนโครงการที่เป็นโครงการของคนหาดใหญ่โดยตรงครับสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าโครงการเกี่ยวกับโครงการบ้านต่างๆเนี่ยเขาก็เลยจัดให้งานนี้อาจจะเป็นงานหนึ่งที่ก็ สบายๆนะผมว่านะก็ลองดูแล้วกันใครอยากจะไปสัมผัสงานแล้วก็ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ ถือว่าเป็นงานที่จัดขึ้นใจกลางเมืองด้วยนะครับ บ้านและคอนโดหาดใหญ่ครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีจัดขึ้นไปจนถึง วันที่สิบสามนะครับยังไงก็แวะไปชมงานได้นะครับวันที่สิบสามเลยนะครับมีเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเข้ามาด้วยครับ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ฝากงานกันเอาไว้วันนี้เราก็คุยกันแบบสบายๆนะครับในรายการบ้านดีหาดใหญ่พาไปส่องบรรยากาศงานตอนนี้เนี่ยเป็น เป็นภาพบรรยากาศ การเปิดงานนะครับผม จะพยายามจริงๆอ่ะพยายามสวิตช์ไปดูให้ไปดูบรรยากาศในงานสักนิดนึงอะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเหมือนกับทางในส่วนของการไลฟ์สดทางทางนู้นนะครับไม่ไม่พร้อมนะครับคือ <laughs> คือเขาเอ่อ เขาน่าจะมีการตั้งกล้องไว้แล้วก็แบบไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของระบบทางเทคนิคเขาไม่ว่ากันนะครับคนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆอยากจะให้เห็น บรรยากาศงานบ้านและคอนโดนิดหน่อยนะครับว่าตอนนี้น่าจะเป็นช่วงของพิธีเปิดนะครับเราเห็นมุมได้ไม่ทั้งหมดนะครับนี่ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนะครับ เห็นมุมได้แค่แค่บางส่วนจริงๆนะ ในงานเนี่ยแล้วก็ การถ่ายทอดสดเนี่ยน่าจะเป็นแบบกล้องมือถือก็เลยอาจจะไม่ชัดก็เอ่อเอาไว้เดี๋ยวค่อยวันหลังนี้ค่อย วันหลังเหรอวันหลังน่าจะไม่ทันแล้ว <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ตามไปดูงานได้ ส่วนเรื่องของการตกแต่งเนี่ยผมเห็นนะมีหลายๆหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาเข้าร่วมงานเหมือนกันนะครับร้านใหญ่ๆในส่วนของพื้นที่หาดใหญ่เองนี่ก็เข้าร่วมงานกันแบบครบครันเหมือนกันนะครับมี การออกบูธที่เป็นเรื่องของงานเกี่ยวกับกระเบื้องครับจัดโปรโมชั่นเลยครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาจัดโปรโมชั่นเลยแล้วก็มีบัตรกำนัลแจกในงานด้วยนะครับไปงานนะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าจากบริษัทใดบ้างแล้วก็นำอะไรมาแจกกันบ้างเนี่ยจะได้รู้เลยคุณผู้ฟังหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะครับวันนี้รายการเราเนี่ยถือว่า สบายๆชิลๆเลยอยากให้หลายๆคนได้สัมผัสบรรยากาศในงานกันแต่ว่าเนื่องจากว่าบางบางอย่างเนี่ยในในงานเองอาจจะแบบว่าไม่ได้อัปเดตในส่วนของทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมก็อาจจะอัปเดตจากบางส่วนของแฟนเพจตามไปดูได้ครับที่แฟนเพจของ งานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งหาดใหญ่นะครับนี่ก็น่าจะมีรายละเอียดให้ให้อยู่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ Smart Radio Maximum Music Station ครับตชดหนึ่งศูนย์สี่หาดใหญ่กับช่วงเวลาของ ดี เจ หนึ่งก็ จะมีรายการบ้านและ มีรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ทุกวัน อังคารและวันพฤหัสบดีครับวันอังคารเนี่ยเรามี เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านเนี่ยกลับมาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับต้องบอกว่าผ่านพ้นงานบ้านและคอนโดไปเราก็จะมีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยมาฝากคุณเหมือนเช่นเคยเหมือนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามเลยครับในรายการทางไลฟ์สดนะครับ กระชับและก็เข้าใจง่ายสบายๆไปพร้อมกันขอบคุณมากครับทุกการติดตามในรายการวันนี้ กลับมาเจอกับรายการได้ใหม่นะครับในช่วงของ วันอังคาร สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงและพฤหัสบดีในช่วงของ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงนะครับ ช่วงท้ายนี้น่าจะเป็นเพลงเพราะๆไว้ให้คุณได้ฟังกันนะครับมีตั้งแต่เพลงนี้เลย ลาคุณผู้ฟังทางไลฟ์สดนะครับวันนี้สวัสดีครับ